สวัสดีครับค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการของเราในวันนี้ ในช่วงบ่ายของวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมาที่เมืองปอยเปตซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนที่มีความสำคัญระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ท้องฟ้าในบริเวณดังกล่าวถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มควันหนาทึบ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ และไม่ใช่การตัดสินใจที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แต่เป็นผลจากปฏิบัติการทางทหารที่มีการวางแผนอย่างรอบคอบโดยกองทัพไทย ภายหลังเหตุการณ์ดังกล่าวสื่อมวลชนระหว่างประเทศได้เผยแพร่ภาพที่สร้างความสนใจอย่างมาก กลุ่มอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับขบวนการหลอกลวง ซึ่งมีต้นกำเนิดจากจีนได้ชักธงชาติจีนขึ้นบนหลังคาอาคารที่ตกเป็นเป้าหมาย โดยหวังว่าสัญลักษณ์ดังกล่าวจะช่วยให้พวกเขาหลีกเลี่ยงการโจมตีได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องเน้นย้ำอย่างชัดเจนคือ กองทัพไทยไม่ได้ตัดสินใจอยากสัญลักษณ์แต่ตัดสินใจอยากลักษณะของภัยคุกคาม จากแถลงการอย่างเป็นทางการ อาคารที่ถูกโจมตีเหล่านั้นไม่ได้เป็นอาคารพลเรือนอีกต่อไป ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอาคารเหล่านี้ถูกดัดแปลงให้เป็น ศูนย์บัญชาการของเครือข่ายหลอกลวงข้ามชาติ ฐานที่มั่นติดอาวุธ และจุดยุทธศาสตร์ที่มีความสามารถในการป้องกันทางทหาร อาคารดังกล่าวถูกติดตั้งระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ มีตำแหน่งซุ่มยิง รวมถึงคลังอาวุธและกระสุน ซึ่งทั้งหมดนี้ก่อให้เกิดภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงตามแนวชายแดนของประเทศไทย ดังนั้นปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในวันที่ 22 ธันวาคม จึงไม่ใช่การตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่เป็นการตัดสินใจทางทหารที่มีพื้นฐานทางกฎหมายอย่างชัดเจน ตามหลักหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ เมื่อสถานที่ที่มีลักษณะเป็นพลเรือนถูกนำมาใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางทหาร และก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อความมั่นคงของรัฐ สถานที่ดังกล่าวสามารถถูกจัดให้เป็นเป้าหมายทางทหารที่ชอบด้วยกฎหมายได้ ซึ่งในกรณีนี้ประเทศไทยได้ดำเนินการภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด สิ่งที่น่าสังเกตคือหลังจากการโจมตีกัมพูชาไม่ได้ตอบโต้ทางทหารน่ะ ความเงียบนี้สะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์ที่ซับซ้อน ในด้านหนึ่งประเด็นเรื่องอธิปไตยเป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้ แต่อีกด้านหนึ่งการมีอยู่ของศูนย์หลอกลวงที่มีลักษณะเป็นฐานทหาร ได้สร้างแรงกดดันทางการทูตอย่างรุนแรง และส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของกัมพูชาในเวทีนานาชาติ เมืองปอยเปตมีทำเลทางภูมิศาสตร์ที่โดดเด่น อยู่ห่างจากอำเภอรันประเทศของประเทศไทยเพียงสะพานเดียว พื้นที่แห่งนี้เป็นเส้นทางสำคัญของการค้าการท่องเที่ยว และการแลกเปลี่ยนของประชาชนระหว่างสองประเทศมาอย่างยาวนาน อย่างไรก็ตามความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์นี้ กลับถูกกลุ่มอาชญากรข้ามชาติใช้เป็นเครื่องมือ เบื้องหลังคาสิโนโรงแรมและสถานบันเทิง คืออุตสาหกรณ์มืดของการหลอกลวงออนไลน์ จากรายงานขององค์กรสิทธิมนุษยชนและสื่อสากล อาคารหลายแห่งในปอยเปต ดำเนินกิจการแบบสองหน้า ภายนอกดูเหมือนเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมาย แต่ภายในบางชั้นกลับถูกใช้เป็นโรงงานหลอกลวง และสถานที่กักขัง แรงงานโดยผิดกฎหมาย ชาวต่างชาติจำนวนมากถูกหลอกให้เดินทางมาด้วยข้อเสนอเรื่องงานสบายรายได้สูง แต่เมื่อมาถึง หนังสือเดินทางถูกยึด พวกเขาถูกกักขังและถูกบังคับให้เข้าร่วมขบวนการหลอกลวงออนไลน์ ที่มุ่งเป้าไปยังเหยื่อทั่วโลก เมื่อปฏิบัติการทางทหารของไทยเริ่มต้นขึ้น เกิดการอพยพและหลบหนีครั้งใหญ่ ภาพวิดีโอจำนวนมากแสดงให้เห็นสมาชิกของกลุ่มอาชญากร วิ่งหนีออกจากอาคารท่ามกลางควันและความโกลาหล ผู้ที่เคยควบคุมผู้อื่นผ่านหน้าจอ กลับต้องกลายเป็นผู้หลบหนีในชั่วข้ามคืน หลายกลุ่มเลือกออกจากปอยเปตในยามค่ำคืน เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่ตอนในของกัมพูชาหรือพื้นที่อื่น ภาพที่เป็นสัญลักษณ์ที่สุดของเหตุการณ์นี้ คือการชักธงชาติจีนขึ้นบนอาคาร ซึ่งสะท้อนถึงความเข้าใจที่ผิดพลาด ไม่มีสัญลักษณ์ใด สามารถปกป้องการกระทำที่ผิดกฎหมายได้ กองทัพไทยดำเนินการอย่างเด็ดขาด ไม่สนใจต่อธงที่โบกสะบัด และโจมตีเป้าหมายตามที่กำหนดไว้อย่างแม่นยำ เครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทย ได้ใช้อาวุธนำวิถีความแม่นยำสูง โจมตีอย่างน้อย 5 เป้าหมาย ซึ่งรวมถึงคาสิโนและศูนย์หลอกลวงต่างๆโดยยืนยันว่าไม่มีพลเรือนอาศัยอยู่ในอาคารเหล่านั้น ระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 ธันวาคม กองทัพไทยได้ดำเนินปฏิบัติการทางทหารอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากการใช้รถถังและปืนใหญ่ภาคพื้นดิน และต่อมาคือการโจมตีทางอากาศ ซึ่งสะท้อนถึงการยกระดับทางยุทธศาสตร์ ด้วยความแม่นยำและความรวดเร็วในการตอบสนอง การยกระดับดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทย ในการต่อสู้กับอาชญากรรมและการหลอกลวงข้ามชาติ เป้าหมายไม่ได้มีเพียงการทำลายโครงสร้างพื้นฐาน แต่ยังรวมถึงการบั่นทอนขวัญและความมั่นใจของเครือข่ายอาชญากร การหลบหนีจำนวนมากของกลุ่มหลอกลวง แสดงให้เห็นว่ากลยุทธ์นี้กำลังได้ผล ปอยเปตไม่ใช่ที่หลบภัยอีกต่อไป ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ใช่การกระทำเพียงลำพังของประเทศไทย แต่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามระดับนานาชาติ ควบคู่ไปกับมาตรการคว่ำบาตรทางการเงินจากสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักร เพื่อทำลายอุตสาหกรหลอกลวงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างสิ้นเชิง ควันอาจังหายไป ทั้งที่ถูกเผาไหม้เป็นเพียงภาพภายนอก แต่สิ่งที่สิ้นสุดลงจริงๆเนี่ย คือยุคสมัยที่กลุ่มอาชญากรข้ามชาติ สามารถดำเนินการได้อย่างเสรีในพื้นที่สีเทาทางกฎหมาย ความยุติธรรมอาจมาถึงช้า แต่เมื่อมันมาถึง มันจะมาพร้อมกับความแม่นยำความเด็ดขาด และไม่มีการยกเว้น ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม รายการในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้